ไปเดิน เออ
ขอโทษค่ะซอหนูไม่ได้ตั้งใจค่ะ ซอจุ๋มเมตตาหนูเถอะนะคะ
เธอจำใส่หัวเธอไว้ด้วยนะไอ้บริษัทก้อนกวนเล็กๆอย่างพวกเธอ ถ้าไม่ได้บารมีของฉัน พวกเธอจะได้มาเหยียบที่นี่เหรอ
ค่ะซอ
หืม เอาไปสิหืม
ค่ะค่ะค่ะซอ
นี่เป็นบริษัทของคุณเองเลยเหรอครับ
ของคุณพ่อออมค่ะ ออมทำธุรกิจต่อจากท่าน
อ๋อ เก่งมากเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ระวังนะคะซอ
รู้แล้วนะ เออ อุ๊ย หืม
โอ๊ย โอ๊ย
อะไรเหรอคะซอจุ๋ม
แฟ้มอยู่ไหน
อยู่ในรถค่ะ
หืมจริงๆเลย มองอะไร โยก
คะซอ
ไปเรียกช่างแอร์มันลงมาสิ
คะ
คะคะ
โอ๊ย
มันยืนค้ำหัวฉันไม่เห็นเหรอ ไปเรียกมันลงมาแล้ว
ค่ะซอ ลุง ลงมานี่เร็ว
ประเสริฐ ไอ้เสริฐช่างแอร์ในตำนานหรือเปล่าเนี่ยแก อ้าวฉันถามแล้วไม่ตอบหืม หลบทำไม
แล้วทำไมผมต้องยอมให้คุณตีล่ะครับ
ทำไมน่ะเหรอ เพราะฉันอยู่สูงกว่าแกยังไงล่ะไอ้ช่างแอร์
ผิดแล้วครับ ไม่มีใครเขาต่ำที่เสื้อผ้าหรืออาชีพหรอกนะครับ ถ้าจะต่ำ ก็ต่ำที่จิตใจของคน คนใจต่ำ กิริยามันก็ต่ำ
เฮ้ยแกกล้าว่าฉันเหรอ
ได้แล้วค่ะซอ
ถ้าฉันไม่ติดคุยงานแล้วก็แกโดนไป
ค่ะซอ
สอจุ๋ม
สวัสดีค่ะคุณจิรายุ บ้านสวยดีนะคะ
เชิญนั่งก่อนครับ
เห็นไหมภูผาอย่างฉันมาเยือน ขนาดเจ้าของบ้านยังสั่นสะเทือน <laughs>
ค่ะซอจุ๋ม
วันนี้ที่ซ้อมาไม่ได้มาเสนองานหรอกนะ แต่จะมาเป็นพี่เลี้ยงให้กับสองบริษัทนี้
แบบนี้มันจะไม่เข้าข่ายหัวประมูลกันเหรอครับ สอจุ๋ม
คุณจิรายุคะ สองบริษัทนี้ฉันก็ไม่ได้เป็นหุ้นส่วนกับเขา แล้วแบบนี้จะเรียกว่าหัวประมูลกันได้ยังไงล่ะคะ คุณจิรายุ
ไม่หัวการประมูล แต่พาบริษัทมาประกบเราซ้ายขวาอย่างนี้เนี่ยนะ เฮ้ย
เอาอย่างนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวลงไปรอข้างล่างก่อน ผมเตรียมเอกสารเสร็จแล้ว ผมจะรีบตามลงไปนะครับ
ค่ะคุณจิรายุ
ค่ะคุณจิรายุ
ได้ค่ะ
ฉันจะบด จะบี้ จะขยี้บริษัทเธอให้เป็นผุยผงเลย คอยดู <laughs>
อ้าว มื้อเที่ยงเหรอลูก
ค่ะคุณลุง ทานด้วยกันไหมคะ หนูมีอีกกล่องหนึ่งค่ะ
ตามสบายเลยลูก ลุงว่าจะมาขอน้ำสักแก้วหนึ่ง
ได้เลยค่ะลุง หนูก็เข้ามาขอน้ำร้อนเขาเหมือนกัน
ทำไมหนูไม่ไปทานข้าวข้างนอกล่ะลูก หนูเป็นถึงเจ้าของบริษัทไม่ใช่เหรอ
ช่วงนี้หนูไม่ได้งานเลยค่ะ โดนซอจุ่มหัวประมูลไปหมด ทั้งงานเล็กงานใหญ่ ซอจุ่มเอาบริษัทมาเสนอแข่งไปหมดเลยค่ะ เขาเคยมาติดต่อให้หนูไปเป็นบริษัทลูกของเขา แต่หนูไม่ยอม เพราะคิดว่ามันไม่ถูกต้อง เขาก็เลยกลั่นแกล้งกดดันหนูค่ะ
แย่จังเลยเนาะ
ค่ะ
แหม มาพอดรักกันอยู่ที่นี่นี่เอง
เปล่านะคะ ลุงเขาแค่มาขอน้ำ
อุ๊ยออกรักแทนกันด้วยฉันทำนายได้เลยว่าอนาคตแกสองคนต้องได้ร่วมงานกันแน่ <laughs> ไปซ้อมล้างแอร์ได้เลย <laughs> ไอ้เสิร์ชไปซ่อมแอร์ให้เสร็จฉันจะนั่งตรงนั้น
แต่ปั๊มน้ำทิ้งมันเสียต้องรอซ่อมก่อนนะครับ
ไม่รอ ไอ้เสิร์ช ไปซ่อมแอร์ อย่าลืมนะงานนี้ถ้าได้ห้าสิบห้าสิบ
มันจะไม่มากไปเหรอคะซอ ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
ดีมาก เอาเร็วๆไอ้ช่างแอร์ร้อน
ขอโทษครับขอโทษครับ
ชุดตัวเก่งราคาหลักหมื่นของฉัน
ซอ
ผมขอโทษครับผมไม่ได้ตั้งใจนะครับจะให้ผมชดใช้ยังไงก็บอกได้เลยนะครับ
หืมอย่างแกเนี่ยนะจะชดใช้อะไรฉันได้ยกเบม
ค่ะซอ
ค่ะซอ
ไปลากตัวมันมา
ค่ะ
ค่ะ โทษนะลุง
โอ๊ยโอ๊ยปล่อยนะโอ๊ย จะทำอะไรอะครับ
มีสิ่งเดียวที่คนอย่างแกจะชดใช้ฉันได้ นั่นคือความสะใจของฉัน <laughs> อย่าอยู่เลย
หยุดนะ จะทำอะไรอ่ะ
คุณจิรายุคะซอจะสั่งสอนช่างแอร์คนนี้หน่อยนะคะ
ช่างแอร์คนที่คุณพูดถึง เขาคือพ่อของผม
ซอจุ๋มเขาขนาดนั้นเลยเหรอลูก
ครับคุณพ่อ ได้งานผมไปตั้งหลายงานแล้วไม่พอ ยังโลภหาบริษัทลูกมาหัวประมูล ตอนนี้ผมไม่รู้จะทำไงเลยครับ
เอางี้พ่อมีวิธี
ยังไงเหรอครับคุณพ่อ
การเสนองานครั้งล่าสุดให้มาคุยงานที่บ้านเราเดี๋ยวพ่อจัดการเอง
จะจัดการยังไงเหรอครับคุณพ่อ
โคลนตมต่อให้มันอยู่บนยอดหญ้ายังไงมันก็เป็นโคลนตมอยู่วันยังค่ำ
พ่อของคุณจิรายุ
คุณลุง
เตรียมเอกสารมาทำสัญญากับบริษัทลุงได้เลยนะลูก
ขอบคุณค่ะคุณลุง ขอบคุณค่ะ
และบริษัทซอล่ะคะ คุณจิรายุ
ผมจะยกเลิกสัญญาทั้งหมดกับบริษัทคุณ แล้วไม่ต้องกลับมาให้ผมเห็นหน้าอีก
คุณจิรายุซอขอโทษให้โอกาสซอเถอะนะ นะคะคุณจิรายุ
นี่ซอ ไปเรียกเขาซอทำไม นี่ป้า สรุปบริษัทป้าก็เจ๊งใช่ไหม
ท่านแน่กล้าดีกับฉันเหรอ ยกทำไมฉันไปจับฉันทำไมไป ไป แกกล้าเหรอถ้ากล้าก็ลองดู
ทำไมฉันจะไม่กล้า ท้าฉันเหรอ
ฮะหยุดนะ ถ้าคิดว่าเขาจิตใจต่ำก็อย่าไปทำเหมือนเขาสิ ปล่อยเขาไปเถอะ
ไปเลยไปให้หมดไหนๆฉันก็ไม่เหลืออะไรแล้วนี่ไปเลย
ซอครับ ซอเคยได้งานจากลูกชายผม จนร่ำรวยเงินทอง แต่ที่ซอมีวันนี้ได้เพราะซอหลงระเริงไปกับลาภยศสรรเสริญกองกิเลส จนพินาศไปกับตัณหานำพาชีวิตไปสู่ความล่มจม ดูร่างกายเราสิ มีวันไหนที่เราเหมือนเดิม วันเวลาหยิบยื่นความชราให้แก่เรา แม้วันที่เรากลับสู่ดิน ร่างกายของเราเราก็ยังเอาไปไม่ได้
แกดูนั่นสิ
อะไรเหรอ
แกไม่เห็นที่ท่านประธานถือหรือไง
ปิ่นโตกับไข่ต้ม แล้วยังไงอ่ะ
ไม่ยังไงหรอก ฉันก็นึกว่าเราอยู่ผิดบริษัทนะสิ เป็น ซี อี โอ ภาษาอะไร ทั้งเดินมาทำงาน ทั้งห่อข้าวมากิน รู้ถึงไหน อายไปถึงนั่น
เออเนอะ จริงอย่างที่แกพูด
ไปเถอะเข้าออฟฟิศกันดีกว่า
อืม เอ้าอย่าหยกรอด้วย
ครั้งนี้เธอเก่งมากเลยนะวาที่ปิดงานนี้ได้
ขอบคุณมากเลยนะคะบอส
เก่งจริงๆเดี๋ยวฉันมีพิเศษให้
จริงเหรอคะ
จริงสิ เอาเป็นไข่ต้มสองฟองไหมฉันมีอยู่พอดี
ถ้างั้นหนูขอซอสมากินกับไข่ด้วยนะคะกินเปล่าๆแล้วมันฝืดคอ
ได้สิเดี๋ยวฉันแถมให้เลย
สวัสดีค่ะบอส เอ๊ะ เมื่อเช้าบอสเดินมาทำงานเหรอคะ
ใช่ทำไมหรอ
อ๋อ เปล่าหรอกค่ะ แต่จริงๆจะให้หนูแวะรับก็ได้นะคะ
ไม่เป็นไรหรอกเรื่องแค่นี้เองฉันไม่ลำบากอะไร
มันไม่ใช่อย่างนั้นสิครับบอส บอสเป็นถึงประธานบริษัทแต่กลับต้องเดินมาทำงานในขณะที่ลูกน้องอย่างพวกผมเนี่ยมีรถขับมีของแบรนด์เนมใช้คนอื่นเขามองเข้ามาจะดูไม่ดีเอานะครับ
ไม่เป็นไรฉันไม่อายหรอกชีวิตใครชีวิตมันจะไปสนใจทำไมล่ะเอาเอาไปทำงานกันต่อเถอะ
ค่ะ
ครับ
หนูขอตัวก่อนนะคะบอส สวัสดีค่ะ
จ้ะ
นี่เยวา แกดูสิ ซี อี โอ ของเราทำตัวกระจอกจังเลยเนาะ
จะไปสนใจทำไมล่ะ แค่เขามีเงินจ้างเราก็พอแล้วนี่
ก็ใช่สินะเธอมันคลาสเดียวกับคุณลูกหมูเขานี่เลยเข้าใจกัน
ฉันว่าฉันคงอยู่ที่นี่ไม่นานหรอกเพราะฉันอาย คลาสอย่างฉันมันต้องคู่กับบริษัทที่มี ซี อี โอ แต่งตัวหรูๆมีรถแพงๆขับเท่านั้น
แล้วเธอล่ะจะลาออกไปพร้อมกับพวกเราหรือเปล่า หรือว่าจะอยู่กับเจ้านายที่ low class ที่นี่ต่อไป
ไม่ล่ะ ฉันก็มีความคิดเป็นของตัวเองเหมือนกัน ฉันขอตัวไปทำงานก่อนนะ
โยกนี่มันว่าพวกเราไม่มีความคิดเหรอ
มันว่าแกคนเดียวนั่นแหละ
เอ้า นี่สรุปเยวามันว่าใคร หรือว่าว่าเรา โอ๊ย ว่าใครวะ
เที่ยงนี้เธอจะกินอะไรวะ
หนูกินข้าวโรงอาหารค่ะบอส
อ้าวบอสคะ
เอ้าโยกปีเตอร์
ไปทานข้าวกับพวกเราไหมคะ
ไม่ดีกว่าจ้ะ พวกเธอไปเถอะ
ไปเถอะค่ะ เดี๋ยวพวกเราเลี้ยงพิซซ่าก็ได้ บอสจะได้หัดกินไว้บ้าง เพราะลูกค้าเขาคงไม่กินไข่ต้มหรอกนะคะ เวลาไปเจอลูกค้าแล้วไปนั่งกินเนี่ย จะได้ไม่อายเขา
หรือจะเป็นสเต็กก็ได้นะครับ เอาเป็นเนื้อวากิวเกรดแพงๆก็ยังได้ ผมจะปันเงินเดือนมาเลี้ยงบอสเองครับ เผื่อวันนี้จะเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตของบอส ที่จะได้กินของดีๆ
ไม่ล่ะ ขอบใจ พวกเธอเก็บปากของพวกเธอไว้กินของแพงๆเถอะ ไปเถอะวะ
ค่ะ
โยก เราพูดแรงแบบนี้ไม่กลัวถูกไล่ออกเหรอ
จะไปกลัวมันทำไม เดี๋ยวเรากลับมา เราก็จะขอลาออกอยู่แล้ว อยู่ได้ยังไง บอสกับบริษัท low class แบบนี้ เฮ้ย เงินเดือนจะขึ้น โบนัสจะได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ เฮ้ย ไปหาสมัครบริษัทอื่นดีกว่า
พวกเธอคิดดีแล้วเหรอ
ดีแล้วค่ะ ดีมากด้วย
พวกเราทนทำงานกับ ซี อี โอ แบบนี้ไม่ไหวหรอกครับ เงินจะซื้อข้าวยังไม่มีจนต้องห่อไข่ต้มไปกินแบบนี้
พวกเราอดเวทนาไม่ไหวจริงๆค่ะ มีที่ไหนคะ บอสฐานะต่ำกว่าลูกน้อง แบบนี้แมวที่ไหนมันจะไปเคารพคะ
ได้ ในเมื่อพวกเธอมีจิตใจต่ำขนาดนี้ ก็ไม่สมควรมาอยู่กับฉัน
โอ๊ย หนูไม่สนใจหรอกค่ะ บอสต่างหากล่ะคะ ที่ไม่สมควรมาเป็นหัวหน้าหนู
บอสคะ บริษัท แอล เค ที เขาโอนเงินมัดจำมาให้แล้วนะคะ หนึ่งร้อยล้านค่ะ
โอเค ถ้าอย่างนั้นเธอก็จัดการส่งสินค้าไปให้เรียบร้อยแล้วกันนะ จะได้เก็บส่วนที่เหลืออีก สองร้อยห้าสิบ ล้าน พอหักลบแล้ว บริษัทจะได้กำไรในไตรมาสนี้ สามร้อย ล้าน
ได้เลยค่ะบอส เดี๋ยวว่าจัดการให้นะคะ
ทำไมบริษัทได้กำไรเยอะขนาดนี้ล่ะคะ แล้วทำไมบอสต้องเดินมาทำงาน แล้วก็ต้องกินไข่ต้มด้วยล่ะคะ
อ้าว นี่พวกเธอไม่รู้เหรอ ที่บอสเขาต้องทำแบบนี้ เพราะว่าเขาไปแอบบนไว้ ว่าถ้าเขาได้งานนี้จะเดินมาทำงานแล้วก็กินไข่ต้มทั้งเดือน แล้วก็ได้จริงๆด้วย ก็เลยต้องแก้บนไง
เออ บอสคะ พวกเราขอโทษนะคะ ที่ทำอะไรลงไปไม่คิด
ใช่ครับ พวกเราผิดไปแล้ว ให้โอกาสพวกเราได้ทำงานที่นี่ต่อกันนะครับบอส
พวกเธอไม่ได้แค่เข้าใจผิด แต่พวกเธอดูถูกฉันด้วย และถึงแม้ฉันจะกินแต่ไข่ต้ม พวกเธอก็ไม่มีสิทธิ์มาดูถูกฉัน
ใช่ ความสมถะมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับฐานะหรอกนะ มันขึ้นอยู่กับวิธีการใช้ชีวิตของแต่ละคนมากกว่า พวกเธอเลิกตัดสินคนอื่นจากสิ่งที่เห็นได้แล้ว
ปีเตอร์แล้วแบบนี้เราจะไปทำงานที่ไหนต่อดีล่ะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย ไม่น่าทำแบบนี้เลยเรา
ปีเตอร์ช่วยฉันคิดหน่อยสิ
อุ้ยก็ฉันไม่รู้นี่
ค่ะคุณวัน อะไรนะคะ ท่านประธานจะกลับมาเมืองไทยแล้ว จุ๋มจะหมดหน้าที่ดูแลโรงแรมวันมะรืนแล้วเหรอคะ เออค่ะค่ะค่ะเดี๋ยวจุ๋มจะรีบเคลียร์เอกสารให้นะคะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะคุณวัน
คุณแม่คะ
อ้าวมาถึงนี่มีอะไรเหรอยายบีม
คือว่าบีมีเรื่องอยากจะให้คุณแม่ช่วยนะคะ
ช่วย เรื่องอะไรเหรอลูกตอนนี้แม่ยิ่งเครียดเครียดอยู่ แม่จะถูกส่งตัวกลับสำนักงานใหญ่แล้ว
เอ่อคือว่า พรุ่งนี้บีมขอพาเพื่อนมาดูโรงแรมเราหน่อยได้ไหมคะ
ได้สิทำไมจะไม่ได้
แต่ไม่ได้มาดูอย่างเดียวนะคะคุณแม่ บีมอยากให้คุณแม่ บอกว่าคุณแม่เป็นเจ้าของและบีมเป็นหุ้นส่วน บีมอยากให้เพื่อนๆว้าวกันค่ะ
โถ ได้สิลูกนึกว่าเรื่องใหญ่โตอะไร เรื่องแบบเนี้ยแม่ถนัด
ขอบคุณค่ะคุณแม่พรุ่งนี้คุณแม่แต่งตัวสวยๆเลยนะคะ ขอรวยแบบรวยสุดไม่อยู่เลยนะคะคุณแม่
จ้า
มามามาพวกแกเข้ามาเลย
โห นี่โรงแรมแม่แกจริงๆเหรอเนี่ยบีม
นั่นสิบีมใหญ่อลังการขนาดนี้รายได้คงมหาศาลเลยสิ
ก็ไม่เท่าไหร่หรอกตกเดือนละเกือบร้อยล้านเอง
โห เกือบร้อยล้านเลยเหรอ
สุดยอดเลยอะ
อ้าวมากันแล้วเหรอลูก นั่งกันก่อนสิลูก
สวัสดีครับคุณแม่ผมนุกนะครับ
ผมปีเตอร์ครับ
สวัสดีจ้า บีมพาเพื่อนๆไปนั่งสิลูก
ไปพวกแกไปนั่งก่อน
พวกหนูคงเป็นพวกคนรวยใช่ไหม ถึงได้เป็นเพื่อนกับยายบีมลูกสาวแม่ได้
ก็ไม่เท่าไหร่หรอกครับ แค่มีธุรกิจส่วนตัวกันเฉย
อ๋อจ้ะ ยายบีม อยากกินอาหารอะไรแพงๆไหมลูก เพื่อนๆมาทั้งที เอาให้สุดอลังการไปเลยลูก
เอ่อ คุณแม่เล่นใหญ่แบบนี้ คุณแม่จะเสียเงินนะคะ
ไม่เป็นไรลูก เดี๋ยวแม่ทำเรื่องเบิกงบบริษัทไม่เสียสักบาท
คุณแม่คิดได้ไงอ่ะ เก่งจัง
ของแบบนี้มันต้องใช้กึ๋นลูก แม่ทำบ่อยแล้ว
งั้นพวกแกสั่งอาหารในโรงแรมได้เลยนะ มื้อนี้คุณแม่ฉันเลี้ยงเอง
ๆ ขอบคุณนะบีม ขอบคุณนะครับคุณแม่
น่าอิจฉาบีมนะเปอร์ เกิดมาบนกองเงินกองทองต้องสบายไปทั้งชาติแน่ๆ
เอ่อ คุณแม่ครับ ถ้าพวกผมจะขอนอนพักโรงแรมสักคืน จะได้ไหมครับ
หืม ได้สิ ห้อง วี ไอ พี ไปเลยลูก
จริงเหรอครับ
ขอบคุณมากเลยนะครับคุณแม่
นี่นี่นี่พูดแล้วจะหาว่าอวดนะ คุณแม่ฉันไม่ได้มีแค่โรงแรมที่นี่อย่างเดียว มีที่ภูเก็ต กระบี่ แล้วก็ที่สระบุรี
โอ้ย รวยจริงครับ
ใช่ลูก ครอบครัวแม่ไม่ได้รวยเล่นๆหรอก แต่รวยจริงไม่ได้โม้
พวกผมขอตบมือให้กับความรวยของครอบครัวคุณแม่อีกทีนะครับ
คุณแม่สนใจรับผมเป็นลูกบุญธรรมอีกสักคนไหมครับ
แหมหนูแกก็
ขอโทษนะคะ มาติดต่อจองห้อง วี ไอ พี นะคะ
วันนี้โรงแรมปิดค่ะ อีกสองวันถึงจะเปิดทำการนะคะ
ได้ไงอ่ะ ไม่เห็นแจ้งทางไหนมาเลยนะคะ มีด้วยเหรอ ปิดโรงแรมโดยพลการ
เอ๊ะนี่คุณมีปัญหาอะไร ฉันบอกว่าปิดก็ปิดสิ
จะปิดได้ยังไงคะ ปิดเพราะอะไร
วันนี้ฉันเลี้ยงต้อนรับเพื่อนลูกสาวฉัน ทำไมจะปิดไม่ได้
ทำแบบนี้ไม่ถูกต้องนะคะ ผู้ดูแลโรงแรมอยู่ที่ไหน เรียกมาคุยกับฉันหน่อย
คุณแม่ดูมันสิคะ บอกมันไปเลยค่ะ ว่าเราเป็นใคร
ฉันนี่แหละ จุ๋มจิตรชื่นฤทัยเป็นเจ้าของโรงแรมนี้ มีสิทธิ์ทุกอย่างในโรงแรม จะสั่งปิดหรือเปิดเวลาไหนก็ได้ คราวนี้จะออกไปได้หรือยัง
เจ้าของ คุณเนี่ยนะ เจ้าของ
ก็ใช่น่ะสิ ฉันเริ่มหงุดหงิดแล้วนะ คุณแม่คะ หนูว่าเราไม่ต้องไปคุยกับมันให้เสียเวลาหรอกค่ะ จับมันโยนออกไปเลยดีกว่าค่ะ
หยุดนะ อย่ามาแตะต้องตัวฉัน พวกคุณสองคนมีสิทธิ์อะไรมาแอบอ้างว่าเป็นเจ้าของโรงแรมนี้ ในเมื่อมันเป็นโรงแรมของฉัน
ฮะ หมายความว่าไงคะคุณแม่
นี่แกพูดอะไรของแก อย่ามาพูดจาไร้สาระนะ
ฉันไม่ได้ไร้สาระค่ะ ถ้าพวกคุณไม่เชื่อ ก็ลองโทรถามเลขาวันดูสิคะ
ฮัลโหลค่ะคุณวัน พอดีจุ๋มอยากจะทราบว่าท่านเจ้าของโรงแรมชื่ออะไรเหรอคะ เธอชื่ออะไร
ลูกหมู สุกัญญาค่ะ
อะไรเหรอคะคุณแม่
ไงคะ ทีนี้เชื่อฉันหรือยัง ว่าฉันเป็นเจ้าของโรงแรม ตัวจริงเสียงจริง
จุ๋มเชื่อแล้วค่ะ จุ๋มขอโทษนะคะ จุ๋มผิดไปแล้วค่ะที่แอบอ้างเป็นเจ้าของโรงแรมของคุณ
เรื่องจริงเหรอคะคุณแม่
แล้วมีอะไรจะสารภาพอีกไหมคะ
เออคือ
อย่าให้ฉันต้องรู้เองทีหลังนะคะ
มีค่ะมีค่ะ จุ๋มแอบอ้างว่ารวย โดยใช้เงินบริษัทค่ะ คุณลูกหมูอย่าเอาเรื่องจุ๋มเลยนะคะ
คุณแม่จะไปสารภาพหมดทำไมล่ะคะ
อ้าวบีมสรุปแม่เธอไม่ใช่เจ้าของแถมรวยไม่จริงอีกเหรอ
โห สร้างเรื่องเก่งจริงๆเลยนะ เราไปกันเถอะนุกฉันไม่อยากมีเพื่อนแบบนี้เพื่อนจอมโกหก
นี่พวกแกจะไปไหนอะกลับมาก่อนแล้วเรื่องธุรกิจที่เราคุยกันไว้ล่ะ คุณแม่ดูสิเป็นเพราะคุณแม่บีมถึงโดนเพื่อนเลิกคบเลย
ยายบีมแกแค่โดนเพื่อนเลิกคบส่วนแม่นี่สิต้องตกงานแถมจะโดนข้อหาอะไรอีกก็ไม่รู้ ห่วงแม่ก่อนนะลูก
คุณแม่
พรุ่งนี้เข้าสำนักงานใหญ่ด้วยนะคะ ฉันจะไปตรวจสอบการทุจริตทุกอย่างที่นั่น เตรียมตัวเตรียมใจไว้ด้วยนะคะคุณทำผิดจริงๆ
จุ๋มแขนแล้วอย่าลงโทษจุ๋มเลยนะคะคุณลูกหมู
คุณแม่คุณแม่ คุณแม่เป็นไรคะ คุณแม่ คุณแม่จุงแซงคุณแม่อย่าเพิ่งเป็นลมนะคะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝัน